เอยโย่เพื่อนๆมาครับผมวันนี้ถึงคิวของเขาแล้วนะเพื่อนๆก็เป็นรถที่ผมรอคอยนะครับก็คือเจ้า Arbiter GT นั่นเองนะฮะ คันนี้ได้ต้นแบบมาจากเจ้า Pontiac จี ที โอ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นั่นเองนะครับผมมันเป็นรถที่ Phoenix ใช้ใน Fast and Furious สี่นะฮะผมก็เลยชอบมากนะดู body ข้างหน้ามันสวยมากเลยนะสำหรับผมคันนี้คือ muscle car ที่ผมแบบอยากแบบอยากจะขับมานานแล้วนะครับต้องนานแล้วนะแต่ว่ามันไม่มาสักทีนะครับรอบนี้ก็มาแล้วนั่นเองนะฮะโอ้โหแม่งโคตรสวยเลยนะนี่ก็เดิมๆผมไม่ได้แต่งนะครับ คันนี้ top speed ตอนธรรมดาอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสองเจ็ด ไมล์นะฮะตีเป็นกิโลเมตรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะมันน้อยมากเลยนะจริงๆตัวตัวเลขของเขาค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงก่อนนะครับ โคตรดุดัน สไตล์ muscle car อุ้ยเดี๋ยวเราลองออกรถเซิร์ฟบาร์นะครับเหมือนล็อกเหมือนรถคันนี้มันเหมือนแบบว่าข้างหน้ามันจะ โอ้ยยกยกอยู่นะ เหมือนข้างหน้ามันแบบเหมือนเราจะพุ่งนะครับมันเลี้ยวมันมันเหมือนทรงแบบเลี้ยวไม่ค่อยดีนะคันนี้แต่ว่ามันดูแบบเป็น feeling ที่แบบว่าเออเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถดีนะครับผมชอบนะรถที่แบบมีแบบเขาเรียกอะไรมีแบบท้ายออกนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันเหมือนว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถดีนะครับเวลาเราขับอะไรเงี้ย มันไม่ได้แบบนิ่งเหมือนพวกไอ้ซุปเปอร์คาร์ไงแบบอันนั้นก็เวอร์ไปนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับถึงมันจะเป็น feeling ที่ดีนะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะไอ้แบบนั้นคือก็ดีแต่ว่ามันมันดีในแบบ แบบเรายังยังยังไม่ใช่ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับอยากให้มาท้ายมันออกนิดหน่อยอย่างเงี้ยเป็นเอกลักษณ์ของรถดีนะครับ อันนี้นั้นเพื่อนเป็นรถสองประตูนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลนั่นเองนะเป็นขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับเกียร์ทั้งหมดสาม speed นั่นเองนะฮะ ก็ตามสไตล์ muscle car นะครับเกียร์ก็จะน้อยๆหน่อยพวกสามเกียร์สี่เกียร์นะครับผมในช่วงหลังมาก็จะมีแบบห้าหกเกียร์ละ โอ้โห โคตรเท่เลย ผมว่าคันนี้มันเท่จริงนะครับ อ่าเอา feeling ก่อนนะเพื่อนๆคือแบบ เฉยๆนะครับไม่ได้ต่างอะไรกับ muscle car คันอื่นๆแต่ว่าผมชอบที่เขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแบบว่าอย่างไรว่ามันจะมีการท้ายออกอะไรอย่างเงี้ยแบบสไตล์แบบ muscle car นะครับผมชอบมากเลยนะคันนี้มันเหมือนแบบ muscle car แท้ๆเลยนะฮะ แล้วเสียงเครื่องก็ค่อนข้างจะดุดันโหดนะครับ ทุกครั้งที่เร่งเนี่ยโหเสียงออกมาเลยนะครับ ลั่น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 เลยนะแบบลั่นมากนะครับ โหแม่งสวยด้วย body รถผมชอบเลยอะ โอ้ ดีจริงนะครับดีจริงดีจริงชอบชอบชอบนะครับแต่ว่าความเร็วอาจจะไม่เยอะนะเพื่อนๆในความรู้สึกนะครับไม่ได้ต่างกับ muscle car คันอื่นๆเลยนะครับในความเร็วนะแต่การขับเนี่ยขับมันกว่านะครับโอเคไปเดี๋ยวผมพาไปแต่งกันนะ Arbiter จี ที Class Muscle Car นะครับโหข้างหน้าเขียน สี่ห้าศูนย์ จี ที ด้วยนะโหโคตรเท่เลยนะครับ นี่สวยมากสวยมากนะครับของแต่งมีทั้งหมดยี่สิบชิ้นนั่นเองนะฮะ ไปครับ แต่งเอา How Special Work ได้ด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวเราแต่งกันไปเลย โอเค armor นะครับ ผมใส่ไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เบรกนะครับ ใส่ไปที่ House Special Work นะ bumper นะครับ ก็ โอ้โห bumper ก็ไม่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 ค่อย ผมเฉยๆนะ bumper ผมเฉยๆนะครับ ไม่ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ได้แค่ bumper หน้าด้วยนะ แน่นอนครับผม engine ผมใส่ไปที่ของ House นะครับ ท่อนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้ท่ออะไรวะนะ อุ้ยท่อมัน โอ้โห ยังโหดเลยอะนะครับ อันนี้ก็ออกข้างๆนะ ปกติ เฮ้ย แต่อันนี้ออกข้างๆอีกทีนึง โอ้โห สามรูนะครับ โอ้โห เป็นโบยใหญ่เลยเพื่อนๆ โอ้โห ดูดันอะ โคตรดูดันเลยนะครับ โอ้โห ไม่เหมือนใครนะ มันแบบเป็นชุดแต่งที่แบบ เอ้ย มันไม่ซ้ำอะ จริงๆอยากแต่งแบบนี้นะ แต่แบบพอเราเห็นอย่างเมื่อกี้เนี่ย มันดูเด่นมากเลยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองแต่งแบบนี้ก่อนนะ มันดูแบบแปลกตาดีนะครับ ฮูดนะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ชิ้น ก็ตามสไตล์นะครับ muscle car นะ โอ้โห เฮ้ย มัน turn สองอันเลยเหรอ อันนี้ supercharge สองอันเลยปะเนี่ย โอ้โห ใส่ supercharge สองอันนี่มันไม่รถไม่หนักชิบหายเลยนะ โอ้โห มันจะวิ่งไหวปะเนี่ย โอ้โห ไหนๆก็มีให้ใส่แล้วผมใส่ไปเลยนะ อันนี้แบบว่าถ้าถ้าเป็นข้างหน้าที่เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆที่ผมเลือกอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันจะเปิดปิดได้นะครับ เนี่ยไอ้แบบไอ้แบบเนี้ยสีแดงๆนะครับ มันเปิดปิดได้ ถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ มันไม่ได้เปิดปิดอยู่แล้วไง เราก็เอาไปแบบให้เป็นหัวฉีดแบบใหม่หน่อยนะครับ โอเค ไฟนะครับ ก็ตามสไตล์นะครับ ไม่ใส่นะครับ ถ้าเป็นรถพวก muscle car ผมไม่ค่อยชอบใส่ไฟนะ แล้วก็ลายนะครับ สิบสาม ลายนะ โอ้สีขาวในตาจะบอด โอ้ย มีลายอเมริกาด้วยนะครับ ของ House Special Work แล้วก็มีลายแรของ House นะครับ หลักๆก็ลายไม่ได้เจ๋งอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปแบบใส่สีอื่นๆดูก่อนนะ อันนี้ป้ายทะเบียนนะครับ ผมใส่ไปของผมนะ โอเค สีนะครับ อืม ผมว่าจะใส่เป็นสีพิเศษมากกว่านะ ผมว่านะ สวยดีนะเนี่ย อุ้ย สีม่วงนี่คือใช่เลย ผมน่าจะเป็นทำเป็นสีม่วงนะเพื่อนๆ น่าจะเลือกเป็นสีนี้นะครับ กดใส่ไปเลย ก็นี่ก็เหมือนกันนะครับ โอ้ยนี่เป็นขอบเลยนะ นี่ขอบก็เลือกได้นะ โหดีมากเลยอะผมว่าตัดทำทำจริงๆ เราจะเลือกสีขอบเป็นสีตัดตัดกันก็ได้นะ เออ ถ้าเราแบบไม่ได้เลือกสีเดียวกันนะครับ ลองดูสีดำ สีดำก็สวยดีนะ แบบมันดูตัดตัดกันไปนะครับ ไอ้สีไอ้ baby blue นี่ก็สวยเหมือนกันนะครับ ตัดตัดแบบให้ขอบมันเงาเงาอะไรเงี้ย แต่ว่าผมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยแล้วกัน ก็ฟูไม่ใส่นะครับ สปอยเลอร์นะ โอ้สปอยเลอร์ก็มีให้เลือกอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็สไตล์ muscle car ผม ผมไม่ใส่แล้วกันนะ ปล่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตรงชิวข้างหน้าอย่างนี้นะ ไม่ใส่นะครับ แล้วก็ suspension นะครับ ใส่ของเฮานะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ แน่นอนต้องใส่นะครับ ของ House Special Work เหมือนกัน เทอร์โบนะครับผม นี่เป็น stage สามนะครับ แล้วก็ล้อนะฮะ ลองเลือกล้อ muscle car ดูนะ อืม จริงๆล้อดั้งเดิมมันสวยมากเลยนะ ก็ทำมาสวยมากเลยครับล้อเนี่ยยอมรับเลย หรือว่าจะเอาเป็นทรงๆนี้ก็ได้นะ ทรง ทรงนี้ก็สวยนะครับใส่ล้อซุปเปอร์เอาใส่ล้อแบบ muscle car ยังไงก็สวยนะครับ กูแม่งสวยจัดหรือว่าแบบจะฉีกแนวแบบว่าใส่เป็นล้อพวกอันนี้ก็ได้นะ เออ muscle car ใส่ บี บี เอส นะครับ <laughs> แปลกตาดีนะ โอเคผมใส่เป็นอันนี้ละกันนะครับผมแปลกๆแหวกแนวนะครับจริงๆของ muscle car ก็สวยนะมันสวยหลายแบบนะครับ โอเคสีแม็กนะครับ โอ้ เป็นสีเหลือบนะครับ อืมผมใส่อันนี้แล้วกันนะสีด้วยนะครับ แล้วก็หน้ายางไม่ใส่นะครับแล้วก็ใส่ bulletproof ยางกันกระสุนนะ แล้วก็สี smoke ไม่ใส่นะครับ Windows ไม่ใส่นะผมปล่อยใสๆเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่ลายนะครับเดี๋ยวดูลายอันไหนเข้ากันนะครับ โอ้ลายสวยอะลายเนี้ย มันสะท้อนจริงๆมันเป็นสีดำนะเพื่อนๆแต่ว่ามันสะท้อนสีเขียวมานะครับเพราะว่ามันเป็นสีของสีม่วงนะสีม่วงอันนี้มันสะท้อนสีเขียวนะครับ พอใส่สีเขียวโอ้พอใส่มันก็ตัดเลยนะ ครับ สวยสวยโอ้ลายไฟนี่ก็เอาน่าจะหาลายที่เข้ากันได้อยู่นะ ของเฮาก็สวยอยู่แล้วนะครับผมใส่ไปในนี้กันเพราะว่าสะท้อนสีเขียวมาแล้วเพราะว่าดูเด่นเด่นดีนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วนะเพื่อนๆสำหรับประมาณนี้นะไม่งั้นก็ต้องไปแต่งสีเอ่อนีออนใต้ล่างอะไรแบบนี้นะครับ อืม เออไหนๆก็ไหนๆครับผมแต่งเป็นสีโกลไว้ให้มันเหมือนแบบดูคลาสสิกดีกว่านะ ใส่เป็น golden ไว้นะครับ ไฟใต้ท้องรถไม่ใส่นะครับโอเคประมาณนี้นะเพื่อนเออใครอยากแต่งตามก็ไปลองกอกอกันดูนะไปครับเดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันว่ามันจะแรงแค่ไหน โอ้โห ดูข้างหน้าครับไอ้ ดูข้างหน้าเลยครับแม่งโคตรบังนะครับเหมือน supercharge สองอันนะรถมันหนักเพราะ supercharge หรือเปล่าเนี่ย รถมันเร่งไม่ขึ้นเลยดูดิแบบ พอแต่งมานะครับรถแบบออกตัวช้าลงกว่าเดิมอีกนะครับแต่ว่าน่าจะแรงขึ้นนะผมว่านะ โอ้โหดูดิ supercharge สองอันนะครับเดี๋ยวลองยกล้อดู อุ้ยคราวนี้ยกล้อสูงมากนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ายกล้อได้ไหม โอ้โหถึงก็กระแทกถึงก็กระแทกนะครับ อุ้ย อุ้ยแต่เสียงเปลี่ยนเกียร์นี่ผมชอบมากนะแล้วก็เสียงเทอร์โบนะครับตอนที่แบบมาตัดเกียร์ แต่คราวนี้เกียร์มันน้อยนะครับแป๊บเดียวมันก็ตัดนะ เหมือนเป็นแบบรถ muscle car แบบรอบสูงอะเพื่อนๆแบบเสียงมันก็เลยแบบดูดุดันกว่า muscle car คันอื่นๆนะครับน่าน่าจะเพราะว่าเกียร์เขาน้อยนะครับ ก็เลยต้องแบบเพิ่มรอบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แต่สวยมากสวยมากนะครับ แต่ว่าผมว่าข้างหน้ามันดูใหญ่ไปนะครับ รู้สึกว่าบังคับคันนี้บังคับลำบากนะ โหคันนี้บังคับลำบากมากนะครับความรู้สึกคือมันหนักแบบโหยิ่งกว่าตอนธรรมดาอีกอะ ไม่ได้แค่ท้ายออกนะอันนี้เหมือนหน้ามันจิกลงไปเลยนะครับ หน้ามันแบบหนักมากอะในความรู้สึกนะ เหมือนรถมันจะโคลงเคงตลอดเวลาเลย โอ้น่าจะเป็น muscle car ที่แบบผมรู้สึกว่าขับไม่ค่อยเวลาแต่งแล้วไม่ขับไม่ค่อยดีนะครับ ไม่หลักๆคือได้ขวขายความแรงนี่ล้วนๆนะครับ ดูหน้าไมล์ครับเพิ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับ โอ้ขายน่าจะขายรูปทรงเฉยๆนะคันนี้นะแล้วก็ขายความแรงนะครับ อย่างอื่นคือแบบโอ้โหการขับนี่คือไม่ค่อยดีเลยนะ โอ้โห ขับยากมากนะครับ หลักๆคือได้เรื่องแรงล้วนๆนะครับคันนี้นะ โอ้โห แต่ข้างเอาเอาแมว เนี่ยมันเพื่อนเห็นปะข้างหน้ามันสามารถเปิดได้ปะเวลาที่เราทุกครั้งที่เรากด W อย่างเงี้ยมันจะเปิดเห็นปะข้างหน้ามันจะเป็นแบบพับอย่างนี้เลย โอ้โห top speed คันนี้นะครับ ตอนที่เราแต่งธรรมดาตอนเราไม่อัพ House Special Work นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ไมล์นะ หรือตีเป็นกิโลเมตรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเราเอาไปอัพ House Special Work เนี่ย top speed เขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไมล์นั่นเองนะเพื่อนๆ หรือว่าไปตีเป็นกิโลเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปดจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นตัวเลขที่จริงๆก็แรงแล้วนะ จริงๆก็แรงแล้วนะ <laughs> เอาพูดตรงๆจริงๆก็แรงแล้วนะครับ แค่นี้ก็แรงกว่าพาราแล้วนะครับ แค่นี้ก็แรงกว่าพวกวีวิวคอสตอมแล้วนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือขับแย่กว่านะครับ ถ้าเราไปแข่งจริงๆผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารถมันขับไม่ค่อยดีเลย หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไปใส่ supercharge นี่ไม่ไม่รู้ว่ามีผลเปล่านะ ผมไม่ผมไม่รู้นะว่าของแต่งรถคันไอ้ที่แบบอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมีผลหรือเปล่านะครับ แต่มันมันรู้สึกหนักจริงๆนะ รถแม่งโคตรหนักเลยนะครับ หนักข้างหน้านะฮะ โอ้โหแล้วใส่ supercharge มาพ่วงสองตัว โอ้โห ดูดิมันทบมาเลยอะ โคตรอลังการนะครับ ถ้าไปกด first person นี่มองข้างหน้าแทบไม่เห็น ปกติก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว อันนี้ยิ่งมองไม่เห็นใหญ่เลยนะครับ แต่รอบมันสูงจริง แบบคือมันมันไปมันไปเยอะอยู่นะครับ muscle car แบบไม่น่าจะลากรอบไปขนาดนี้โหนี่ลากได้เยอะมากเลยนะ โหแล้วดูดิไมล์แบบขึ้นมาเร็วมากนะ แต่ผมไม่รู้สึกถึงความเร็วนะ แต่ไมล์แต่หน้าไมล์มันขึ้นเร็วมากนะครับ ดูดิ แต่รถมันหนักมากอะดูดิแค่เราแบบขยับไปนิดเดียวคือแบบรถมันเอียงมันพร้อมเอียงไปทั้งคันนะครับ เหมือนกับว่าคันนี้แบบโอ้โหสไตล์อเมริกาของแท้เลยนะครับคือแบบเน้นเน้นความแรงคือแบบว่าอะไรอย่างอื่นกูไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห โอ้หนักๆคันนี้แม่ง ได้แค่ความแรงจริงเพื่อนๆได้แค่ความแรงจริงๆนะครับ เข้าใจเลยทำไมบางคนแบบถึงไม่ชอบไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า เออ ผมมันค่อนข้างจะขับลำบากนะครับหลักๆคือเรื่องขับลำบากนั่นแหละ แต่ใช้ได้แต่ใช้ได้ผมชอบนะผมชอบแต่ว่ามันพอแต่งไปแล้วรู้สึกว่าผิดหวังเล็กน้อยนะคันนี้ถ้าผมให้คะแนนนะครับผมให้ประมาณแบบว่าเออเจ็ดเต็มสิบอะนะครับหลักๆคือแม่งรูปทรงแล้วก็เสียงท่อนะครับ แล้วก็ความแรงล้วนๆนะครับเพราะว่ามันอัพ House Special Work ได้นะบางคันนี่ใน muscle car อัพไม่ได้ไงก็เลยแบบค่อนข้างน่าผิดหวังกันไปนะครับ อันนี้เป็นแบบรูปทรงเก่าๆแต่แถมเอาอัพ House Special Work ได้ก็ดูมันดูเออเจ๋งดีนะ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวนะครับคันนี้คันนี้ไม่ได้เลยนะฮะ โอเคน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนโอ้โหผมว่าคันนี้ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหวคือแบบว่าถ้าขับเล่นนะพอได้แต่ถ้าจะไปขับแข่งหรือว่าเอ่อเอาไปเอาไปขับใช้ในภารกิจนี่ผมว่าลำบากจัดเลยนะครับรถพวกนี้นะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับโอเคประมาณนี้กันสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย